ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับผมเจออีกแล้วนะฮะกับต้นสัปดาห์ครับผมกับผมฟีรัศนนท์สุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง สเปเชียลนะครับที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงครับผมไปดูซะหน่อยนะฮะว่าวันนี้นั้นนะครับมีข่าวบันเทิงอะไรร้อนๆบ้างครับผมในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันเลยครับ อลังการงานสร้างสมฐานะครับสำหรับพิธีฉลองมงคลสมรสของคู่รักซุปตาร์อย่างหมากปริญและก็คิมเบอร์รี่ที่ใช้ฤกษ์มงคล สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจัดงานแบบยิ่งใหญ่ณโรงแรมหรูระดับประเทศนั่นเองครับที่งานนี้นั้นนอกจากชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วเนี่ยสิ่งที่ร้องว้าวน่าจะเป็นอุโมงค์ดอกไม้นับหมื่นดอกตั้งแต่เพดานจรดจนพื้นเลยทีเดียวครับที่ถูกเนรมิตให้ตรงคอนเซปต์ของคู่บ่าวสาวที่มีทั้งดอกไม้และก็ธรรมชาตินั่นเองฮะโดยดอกกุหลาบนั้นนะครับเป็นดอกกุหลาบ English Rose กว่า หนึ่งหมื่น ดอก ดอกไฮเดรนเยียสีขาวกว่าอีก ห้าร้อย ช่อ ซึ่งปักให้ดอกไม้นั้นมีความสูงต่ำไม่เท่ากัน สร้าง layer ให้กับจุดถ่ายภาพ และก็เลือกเฉดสีขาว off-white มาเสริม เพื่อให้เอฟเฟกต์ของการเป็น backdrop ที่ดูมีมิติมากขึ้น เรียกว่าเวอร์วังหรูหราจนถูกพูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวครับขณะที่บ่าวสาวอย่างหมากคิมนั้นก็ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนแบบเขินๆครับว่าพอถึงงานจริงก็รู้สึกตื่นเต้นนับตั้งแต่เริ่มพิธีมั่นหมายจนถึงวันนี้ ส่วนเรื่องสัญญาที่ให้กันและกันนั้นนะครับก็เหมือนที่ทำมาตลอดว่าจะดูแลกันตลอดไปและสำหรับการใช้ชีวิตในฐานะสามีภรรยานั้นก็หวานเจี๊ยบต้องมีการหอมกันก่อนออกจากบ้านด้วย มาตอนที่อีกหนึ่งคู่อย่างแอปทักษอรและก็นนกุลชานนท์ครับที่สร้างโมเมนต์หวีดหวานร้องกรี๊ดให้แฟนๆนั้นได้ยิ้มแก้มปริกันอีกแล้วครับหลังจากที่ได้เปิดตัวกับสาธารณะว่าทั้งสองคนนั้นกำลังคุยกันอยู่ก็ถูกจับตามองอย่างเต็มที่แฟนๆนั้นก็ตามให้กำลังใจเชียร์ทุกๆการเคลื่อนไหวอย่างล่าสุดนั้นภาพคู่ที่หลายคนอยากจะเห็นก็มีมาให้ชมกันแล้วครับประหนึ่งการเปิดตัวกับกวนเพื่อนเมื่อดีเจเป้นั้นนะครับได้เป็นตัวแทนหมู่บ้านเปิดภาพหมู่กับเพื่อนๆคนสนิทในการอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับแอปทักษอรนอกจากนี้นะฮะยังมีสมาชิกใหม่อย่างนนกุลชานนท์อยู่ในเฟรมภาพด้วยครับทำโลกออนไลน์นั้นแห่คอมเมนต์สนั่นหนึ่งในนั้นก็คือสาวเบลล่ารานีนางเอกดังที่โผล่เข้ามาแซวด้วยอีโมจิด้วยเช่นกันครับจากนั้นเนี่ยนะฮะแอปทักษอรก็หยิบโมเมนต์เดียวกันมาโพสต์ลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นครับว่าปีนี้พิเศษมีหนุ่มน้อยพีเจที่น่ารักด้วยแฮปปี้อบอุ่นหัวเราะกันทั้งคืนจนเหนื่อยเช่นเคยขอบคุณนะคะรักบ้านนี้ที่สุดค่ะ และในช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะมาพูดคุยกับพระเอกหนุ่มคนนี้ดีกว่าครับผมหนุ่มเก้านพเก้านั่นเองครับที่ล่าสุดนั้นนะฮะถูกทักว่าผอมลงพร้อมบอกครับว่าละครหลังจากนี้นั้นมีเรื่องอะไรบ้างติดตามกันดีกว่าครับ
นะฮะจัดฟันอย่างเดียวเลยครับ รู้สึกว่าหน้าเรียวขึ้นเพราะว่าตอนนี้หมอเขาใส่ตัวหนุน ตัวหนุนฟันไม่ให้ฟันมันสบกันเลยมันอมเหล็กไว้อะแล้วก็มันมีตัวหนุนฟันอีกเขาไม่ให้ฟันมันสบกันเงี้ยมันมันกินได้น้อยจริงๆพี่ใครที่แบบว่าเคยผ่านการจัดฟันมาแล้วว่าน่าจะน่าจะเข้าใจได้ ปกติผมซัดข้าวเหนียวหรืออะไรแบบแข็งๆเงี้ยเนื้อแดดเดียวอะไรเงี้ยโหยหามาก แม้แม้แต่แบบว่า ส้มตำตำมะละกอมะละกอผมเคี้ยวไม่ขาดจากตอนที่ผมถ่ายถ่ายละครเสร็จอะผมน้ำหนักประมาณอยู่ที่หกสิบหก หกสิบเจ็ดใช่ไหมตอนนี้จะเจ็ดสิบแล้วฮะไม่เสียดายครับผมว่ามันเป็นสุขภาพผมมากกว่าอะไรเงี้ยเราต้องแบบจริงๆเราวางแผนไว้นานแล้ว
และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับผมมาพูดคุยกับเพื่อนสนิทคู่นี้นะฮะอย่างโตโต้และก็ไข่มุกจากช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยทั้งสองคนเล่าครับว่าความสัมพันธ์ก็คือเพื่อนสนิทกันนั่นเองครับส่วนทั้งสองคนนั้นใครจะมีหวานใจก็ไม่ติดฮะ
มาเลย
แต่แค่เป็นเพื่อนสนิทกันเฉยๆค่ะ ก็ค่อยมาสนิทกันมากขึ้น จริงๆมีมีอีกคนนึงด้วยมีมินตราค่ะ ก็มินตราเป็นเพื่อนหนูก่อน แล้วส่วนมินตราก็เป็นเพื่อนกับโต้ด้วย แล้วบังเอิญมากมาเล่นละครด้วยกันสามคน ก็เลยสนิทกัน
เอาจริงๆตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาเนี่ย ยังไม่เคยไปทริปแบบต่างจังหวัดเลยนะ ไม่เคยแบบจริงจังอย่างนั้นเลยแค่ไอเที่ยวของเราก็แค่แบบไปเที่ยวกันในกรุงเทพหรือว่าแบบกินข้าวแค่นั้น
มีแต่ถ่ายละคร ใช่
ใครเป็นของใจอะไรเงี้ยแอบห่วงนะ
อุ้ยมีค่ะอยากให้มีคนดูแลเขาเขาน่ารักมากเลยนะคะโตโต้อยากให้มีคนดูแลเพื่อนมาก
ยุ ต่างคนต่างยุ ทั้งคู่แหละอยากให้ต่างคนต่างมี เพราะเราก็จะรู้จุดอ่อนของกันและกันว่าเราขาดอะไรตรงไหนไปเนี่ยอยากให้มีคน่มาเติมเต็มให้เขา
ใช
เรียกว่าเคลียร์สถานะกันชัดเจนนะฮะระหว่างโตโต้และก็ไข่มุกครับตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ยังโสดสนิทนะฮะก่อนจากกันไปวันนี้ต้องขอบคุณไปด้วยครับผมสำหรับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ